สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับแล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเว็บไซต์ DISURVEY นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับคะแนนนะครับคะแนนอันใหม่นะครับที่เข้ามาตอนนี้นะครับก็จะเป็นแบบสอบถามอันใหม่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันนะครับก็คือจะมารีวิวแบบสอบถามที่เข้าใหม่ด้วยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับแบบสอบถามอ่าเกือบทุกครั้งเลยนะครับที่เข้าใหม่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ทุกครั้งนะครับผมก็แต่ว่าพยายามจะให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆด้วยนะครับก็โอเคนะครับถ้าใครไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่ผมได้อัปเดตคลิปนะครับโอเคครับเช่นเคยครับแนะนำสมาชิกใหม่สักหน่อยนะครับวิธีสมัครนะครับก็ให้กดมาใต้ล่างคลิปแบบนี้นะจะมีลูกศรลงนะครับตรงนี้นะฮะกดมาปุ๊บจะเจอลิงก์นะครับให้กดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับจะเป็นลิงก์สมัครนะครับผมอ่าเข้ามาก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับอ่าแล้วก็กดคำว่ายอมรับและเข้าร่วมตอบแบบสอบถามนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับคนใหม่จำเป็นจะต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับก็กดลงทะเบียนจาก Facebook ได้เลยนะครับแล้วเขาจะมีช่องให้กรอกเบอร์มือถือนะครับแล้วก็ใส่เบอร์มือถือที่เราใช้อยู่นะครับแล้วก็จะมีรหัสส่งมาใน เอส เอ็ม เอส ในเบอร์มือถือเรานะครับเราก็นำไปกรอกแค่นั้นเองนะครับก็สมัครเรียบร้อยนะครับส่วนเพื่อนสมาชิกเก่าก็ล็อกอินเหมือนเดิมนะครับอ่านะครับเรามาทำแบบสอบถามกันวันนี้นะครับก็นะครับอันนี้เนี่ยนะครับเข้ามาใหม่อยู่ครับมีอยู่สองอันนะครับเป็นห้าคะแนนทั้งคู่เลยนะครับอ่านะครับลืมบอกนะครับถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับการแจ้งเตือนแบบสอบถามใน ไลน์ ก็สามารถกดถูกใจนะครับ ไลน์ เขาได้นะครับเป็น ไลน์ แอดนะครับเขาจะแจ้งตลอดรวมถึงแจ้งผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลจากการทำแบบสอบถามด้วยนะครับอย่างที่เรารู้กันว่าแบบสอบถามแต่ละอันเนี่ยจะมีรางวัลนะครับอ่าเป็นบางอันนะครับที่เป็นเกี่ยวกับรางวัลนั้นนะครับอ่าโอเคนะครับเรามาเริ่มกันที่อันแรกนะครับมีประมาณหกข้อนะครับได้ห้าคะแนนสูงสุดนะครับอ่าตรงนี้ก็คือตอบไปเลยนะครับอันนี้เหมือนจะเป็นแบบปลายปิดนะครับก็คือเราเลือกนะครับได้ข้อใดข้อหนึ่งไปเลยนะครับไม่ต้องให้เหตุผลอะไรมากนะครับแล้วพอเลือกเสร็จแล้วก็กดคำถามถัดไปนะครับตรงนี้คือผมขออ่าไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะครับอ่าจากนั้นก็มาประมาณนี้นะครับมีประมาณหกข้อนะครับอันนี้เราก็เลือกไปนะครับเหมือนเดิมนะครับเป็นแบบปลายปิดเหมือนเดิมนะครับก็คือเลือกตอบใช่ไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะครับอ่านะครับก็ทำมาประมาณ สี่ห้า ข้อก็แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็ยังเป็นแบบสอบถามปลายปิดเหมือนเดิมนะครับก็คือตอบปกติเลยนะครับไม่ต้องให้เหตุผลอะไรมากมายนะครับอ่ะก็ตอบไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าเรากรอกชื่อที่อยู่เราเนี่ยนะครับอ่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการจับรางวัลนะครับอ่าเขาก็สมมุติถ้าจับได้ชื่อเราเนี่ยนะครับเราก็จะได้รับของรางวัลนะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยเขาก็จะประกาศนะครับใน ไลน์ แอดนะครับผมถ้าใครอยากจะรับของรางวัลก็ใส่ชื่อที่อยู่ไว้นะครับเบอร์โทรอะไรนะฮะแต่ว่าถ้าเราไม่อยากประสงค์จะรับของรางวัลเราก็ไม่ต้องใส่นะครับหรือว่าใส่ขีดแดดไว้ก็ได้แล้วกดคำถามถัดไปนะครับแต่ว่าผมผมจะใส่ไว้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากดถัดไปนะครับ ก็จะขึ้นนะครับ เราได้รับหกคะแนนนั่นเองนะครับ ก็นะครับเหมือนว่าได้เพิ่มมาหนึ่งคะแนนนะครับอ่าเพราะว่าคะแนนเต็มเขาห้าอันนี้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมได้หกคะแนนนะครับ แต่ว่าก็เป็นข้อดีแล้วล่ะนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ กดต่อไปนะครับ เพื่อไปทำอีกอันที่เหลือนั่นเองนะครับ อ่าโอเคนะครับ อันนี้ห้าคะแนนนะครับ กดเข้าไปทำเลยนะครับ ก็รอบนี้เนี่ยทำง่ายนะครับผม เพราะว่าเป็นคะแนนหลักหลักหน่วยนะครับ ก็คือจะทำง่ายนะครับ ถ้าเป็นหลักสิบขึ้นไปเนี่ยนะครับ จนไปถึงหลักร้อยเนี่ยก็อาจจะมีความยากเพิ่มเข้ามาสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้เขาก็จะแจ้งเราด้วยว่าอยากให้เก็บข้อมูลเราเนี่ยเป็นความลับนะครับ อ่า โอเค ก็กดยอมรับและทำแบบสอบถามนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ ตอบเหมือนเป็นปลายปิดเหมือนเดิมนะครับ คือตอบใช่กับไม่ใช่แค่นี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเราก็น่าจะทำกันได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันข้อหนึ่งข้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะครับ ก็น่าจะมีประมาณห้าข้อนะครับ อ่า โอเค ทำได้รวดเร็วนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ ห้าคะแนนเต็มนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ กดต่อไปนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับแบบสอบถามวันนี้นะครับผม ก็เราสามารถมาเช็คคะแนนเราที่เมนูสามขีดนะครับ อ่า กดที่คะแนนเราดูได้นะครับผม นี่นะครับ หรือว่าจะกดแลกของรางวัลก็มาที่การแลกคะแนนตรงนี้นะครับ ก็เราได้ลองไปดูกันนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะเป็นการแลกของรางวัลนะครับ พวกบัตรทรูนะครับ แบบนี้นะฮะ พวกบัตรทรู บัตรสตรีมนะครับ มีหลายใบนะครับ ก็สามารถกดแลกคะแนนได้นะครับ เมื่อคะแนนเราเพียงพอนะครับ แล้วผมใกล้จะครบหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วนะครับ เดี๋ยวสะสมอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนการเข้าดูคะแนนก็คือกดมาที่คะแนนนะครับ เราจะเห็นคะแนนย้อนหลังเรานะครับ ที่เราได้ทำแบบสอบถามได้เนี่ยนะฮะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ส่วนบัตรทรูก็มาดูที่แลกแล้วนะครับ เวลาเราแลกเสร็จมันจะอยู่ในหน้านี้นั่นเองนะครับ ก็เอาเลขไปเติมได้เลยนะครับ จะมีโค้ด จะสังเกตนะครับ เป็นโค้ดบัตรทรูสิบสี่หลักนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้สำหรับการอัปเดตแบบสอบถามเว็บ ดี ไอ นะครับ ก็มีสองฉบับในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้คะแนนเต็มทุกคนนะครับผม ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตใหม่นะครับ ถ้ามีแบบสอบถามเข้ามานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ จะได้รับชมได้ก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ผมอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ